สวัสดีครับผม Pro.First จาก underpar club นะครับ สำหรับวันนี้ใครที่มีปัญหาเรื่องอาการคลายข้อมือเร็วลงมาขณะ Impact ลูกนะครับ วันนี้เฟิร์สมีเทคนิคหรือว่า drill มาให้แก้ครับ ถ้าถามว่าอาการคลายข้อมือเร็วแล้วมีปัญหายังไง พอเวลาเรา backswing ขึ้นไปแล้ว downswing ลงมา เรามีการคลายข้อมือลงมาเร็ว จะทำให้หน้าไม้ขณะ Impact ลูกที่ set up สมมุติว่าอันนี้คือหน้าไม้ square ครับ ถ้าเราคลายข้อมือเร็วปุ๊บ บางลูกหน้าไม้ก็จะปิดได้ บางลูกหน้าไม้ก็จะเปิดได้ โอเค drill สำหรับวันนี้ อุปกรณ์ง่ายๆเลยก็คือแท่ง stick ที่สามารถหาได้นะครับ ทีนี้เราจะเอาแท่ง stick มาใช้ทำอะไร เรามาเหน็บที่จักแร้ขวานะครับ แล้วจะเห็นว่าแท่ง stick จะชี้ไปทางด้านปลายเท้าซ้ายเล็กน้อย พอ take back swing ท่านนักกอล์ฟจะเห็นว่าก้าน stick นั้นติดอยู่ที่แขนข้างซ้ายใช่ไหมครับ หลังจากนั้นให้ feel ว่า downswing ลงมาแล้วแท่ง stick กับแขนด้านซ้ายยังติดกันอยู่นะครับ ถ้าอาการคลายข้อมือเราจะเป็นยังไงปุ๊บคลายลงมาจะเห็นว่าแท่ง stick จะไม่ติดอยู่ที่ มือด้านซ้ายนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้aim feel ว่าเราหมุน downswing ลงมาแล้วให้แท่ง stick ยังติดอยู่ขณะ Impact ลูก เดี๋ยวเรามาตีดูกันครับ ปึ๊บจด set up นะครับปุ๊บ ตีไปที่รักแร้ด้านขวานะครับปุ๊บ take back swing สวิงมา ปุ๊บ ถ้าสำหรับบางคนที่ไม่รู้สึกว่าตีจริงแล้วไม่ถนัด ลองซ้อมสวิงลมก่อนก็ได้ aim จับ feel ว่า downswing ลงมาแล้วให้แท่ง stick นั้นนะยังติดอยู่ที่แขนด้านซ้าย หมุนตัว rotate ผ่านลูก แค่นี้ก็หมดปัญหาเรื่องการคลายข้อมือครับ ขอบคุณครับ